สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หญิงจะพามาชมพิธี Bhai Dooj นะคะ พิธีการนี้เนี่ยจะทำหลังจากวันดิวาลีสองวันนะคะ ปีนี้จะตรงกับวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเอาเดี๋ยวก่อน ประวัติก็คือ จะเป็นการจะคล้ายๆกับวันราคีนะคะ คือรักชาบันดัน ก็คือเป็นพิธีการของน้องสาวพี่สาวกับน้องชายหรือพี่ชายนะคะ ซึ่งในวันนี้ทั้งพี่ทั้งน้องจะอดอาหารนะคะ จะไม่กินอะไรเลยจนกว่าจะทำพิธีเสร็จ แล้วพี่สาวหรือน้องสาวเนี่ยค่ะ คือกลุ่มผู้หญิงเห็นผู้หญิงในภาพใช่ไหมคะ ที่เขามานั่งกันเนี่ย เขาจะมาทำพิธีบูชาก่อน แล้วทำพิธีบูชาเสร็จแล้วถึงจะไปให้ปราสาดีคือของไหว้ให้กับพี่ชายหรือน้องชายกินก่อน แล้วถึงจะเริ่มกินอาหารได้ อันนี้เขาก็เริ่มทำพิธีกันแล้วนะคะ ก็จะมีข้าวตอกดอกไม้ น้ำจากแม่น้ำคงคานะคะ ขมิ้น แล้วในพิธีนี้พี่สาวน้องสาวหรือพี่ชายน้องชายที่กล่าวถึงนี้รวมไปถึงลูกพี่ลูกน้องด้วยนะคะ ก็คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีแค่ลูกชายหรือมีแค่ลูกสาวไม่ได้มีทั้งสองเพศในครอบครัวเดียวกัน เขาก็จะไปนับเอาลูกพี่ลูกน้องก็ได้ ก็คืออดอาหารเพื่อเขาก็ได้นะคะ ตอนนี้เขากำลังเอาขมิ้นนะคะ ทาบนที่เห็นเป็นก้อนสีแดงๆนั้นคืออิฐนะคะ เป็นก้อนอิฐ แล้วก็ข้างๆก้อนอิฐเนี่ยจะเป็นสากเหล็ก สากอินเดียนะคะ แล้วเขาก็จะพรมดอกไม้ น้ำจากแม่น้ำคงคานะคะ ลงบนทั้งสามอย่างนี้ก็คืออิฐ สาก แล้วก็ตุ๊กตารูปผู้หญิงผู้ชาย เด็กผู้หญิงผู้ชายนะคะอ่า มาแล้ว ลูกสาว ลูกสาวก็มีน้องชายใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องทำเพื่อน้องชายเขาด้วย นางก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรมากหรอกค่ะ คือ ทำตามๆเขา ผู้ใหญ่ก็บอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้ เขาก็ทำตาม เดี๋ยวหลายๆปีผ่านไปก็จะ จำได้เองว่ามันต้องทำยังไงบ้าง จะใช้เป็นมือซ้ายทั้งหมดนะคะ ทีนี้จะเริ่มจุดไฟแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ จะเอามือจับ สากนะคะ แล้วทุบลงบนก้อนอิฐนั้น จนกว่าจะแตก ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน คือทุบกันจนเมื่อย มันก็ยังไม่แตก ก็ต้องให้แตกเป็นก้อนเล็กๆเลย ก็พอเมื่อยก็ผละออกนะคะ ให้คนอื่นมาทุบต่อ ประมาณนั้น ทุบไปค่ะ เมื่อยและ ออก อันนี้จะเร่งสปีดนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เพราะว่าใช้เวลานานมาก ทั้งพิธีนี้ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆ กว่าจะเสร็จ แตกแล้วนะคะ แต่ยังไม่พอต้องละเอียดกว่านี้มา ลูกสาวแม่หญิงมาช่วยทุบด้วย แขนก็เล็ก มันก็ไม่มีแรงช่วยมากเท่าไหร่หรอก ทุบไป ตอนนี้ก็แตกละเอียดมากแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จ จะไม่ให้เหลือเป็นก้อนเลย ทุบไม่พอต้องบี้ด้วย ช่วยกันหลายๆคน ร่วมแรงร่วมใจนะคะ สาวอินเดีย งานนี้แม่หญิงไม่ได้ร่วมด้วยช่วยกันกับเขานะคะ เพราะว่าแม่หญิงไม่ได้มีน้องชายอยู่ที่นี่ น้องชายอยู่เมืองไทย อันนี้คนที่มีน้องมีพี่ชายเขาก็ทำกันไปพอบี้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะวางสากที่ใช้บี้นะคะ ลงบนก้อนอิฐที่แตกละเอียดแล้ว ยังมีพิธีเหลืออีกนิดหน่อย เป็น เอ่อ เป็นพิธีท้ายๆแล้วนะคะ แต่ว่าหลักๆก็คือตรงนี้จะเสร็จแล้วนะสองคนเพิ่งมาใหม่ มาช้า คนที่มาทีหลังก็จะเริ่มทำพิธีบูชา เหมือนเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ทำแต่เริ่มแต่ถึงตอนไหนแล้วก็ทำต่อได้เลย เอาดอกไม้วาง เอาขมิ้นทา ถึงจะไม่ได้ช่วยทุบก็เถอะ ที่ผู้หญิงที่ยืนทั้งหมดนี้ไม่ใช่ญาติแม่หญิงทั้งหมดนะคะ ญาติแม่หญิงจะมีส่วนหนึ่ง ส่วนประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเพื่อนบ้าน เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกบ้านจะทำแบบนี้ จะต้องเป็นบ้านที่มีพื้นที่ว่างที่พอจะทำได้ แล้วก็เขาก็จะเรียกเพื่อนบ้านใกล้ๆเงี้ยมาร่วมพิธีกัน ก็จะดีกว่าทำบ้านใครบ้านมัน คงไม่มีใครช่วยทุบอิฐ อันนี้พิธีก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะจบพิธี เก็บของ แล้วก็จะเอาของหวานคือขนมนะคะ ที่เป็นปราสาท เป็นของไหว้อะค่ะ เอาไปป้อนพี่ชายหรือน้องชายตัวเอง เสร็จแล้วน้องชายพี่ชายก็จะให้ของขวัญ อาจจะเป็นเงินหรือเป็นของขวัญก็ได้ค่ะ ถึงบอกว่าพิธีนี้จะคล้ายๆกับพิธีรักชาบันดัน ก็คือราคีที่มีการผูกข้อมือเพียงแต่ว่าพิธีนี้ไม่ต้องผูกข้อมือเท่านั้นเอง แล้วหลังจากนี้ สองวันก็จะเริ่มพิธีบูชาฉัตรนะคะ แล้วพบกันค่ะ